เดียวนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ ROV นี่นะคะแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวพี่แบกเองแต่จริงๆที่ไม่ได้เก่งกว่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามก่อนเล่นนะครับ กดไลค์กดติดตามก่อนมาตลอดทีก่อนนะคะ
พร้อมเติม
Butterfly skin เล่นกลางเหรอ เอากลางเหรอ มากาก้าเหรอมากาก้า มากาก้า ไอมากาก้ามันโกงอ่ะ โอ้ยติดพิษ พิษโคตรแรงเลยอะ ทุกคนบอกเลยนะคะว่ามากาก้านี่สีไม่สู้ตายนะ เพราะมากาก้าคือมันจะมีพิษนะครับพี่เซนไปเล่นเลนล่างเหรอไม่อยากเล่นเร็วกับมากาก้า พี่เซนเล่นเลนล่างนะ ไปเล่นเลนล่างก่อน บุ้ม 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 พี่เซนตามสิมาเร็วมาเล่นเลนล่างเร็ว มาเล่นเลนล่างก่อน เลนล่างต้องการความช่วยเหลือ พี่เซนระวัง อุ้ยระวังแกรกแกรกมันดังแกรกเลย พี่เซนป้อมเรากำลังถูกโจมตี โจมตี โอ้ โซโลเจอแล้ว พี่เซนสิเกือบแพ้เลย พี่เซนมาเล่นล่างก่อน ตอนนี้เขาสิเขาก็อยากจะตอนนี้มากเลยค่ะ เลนล่างต้องการความช่วยเหลือนะ ตอนนี้ซีกับพี่เซนนะครับก็กำลังเดินไปเลนล่างนะ ทุกคนจะบอกให้นะครับว่าเลนดิต้าถ้าเข้าไปในพุ่มนะครับมันจะมีเอฟเฟกต์นะครับดูไอเดียปกติพอเข้าพุ่มมันจะมีอันนี้เข้ามานะก็คือ ทำให้เราสามารถยิงได้สองครั้งแบบนี้นะครับ บึ๊บบึ๊บแบบนี้นะครับ อันนี้นะครับ ก็มีเจ้าเลนดิส อันนี้นะครับซีเนี่ยก็มากันทางท่วงทีแล้ว
Fall into my trap.
นี่นะครับก็โดนบัตเตอร์ไฟลัดเหมือนเดิมนะ ตัวไหนมันข้าวสิวะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจม
นี่นะครับ เมื่อพอเรนดิสนะครับได้ ulti มาแล้วก็จะดีกว่าเดิมนะครับเพราะเนื่องจากเรนดิสนะครับ มีพรสวรรค์เรื่อง ulti นะครับเพราะ ulti น้อง cooldown น้อยมากเลยนะครับ น้อง cooldown แบบน้อยน้อย ulti ของเรนดิสนะครับ cooldown แค่12วิเองนะ ก็คือเรนดิสพุ่งไปยังทิศทางที่กำหนดพร้อม สั่งภูตจันทราเข้าโจมตีศัตรู สร้างความเสียหายทางกายภาพเอ่ยห้องอมมากาก้า เรามันกาก้าไหม โอ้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  my god แล้วทำไมไม่เล่นล่ะ นี่นะครับถ้าเข้าพุ่มไปก็สามารถทำแบบนี้แล้วก็ ยิงได้2ทีนะครับ แต่ถ้าเราไม่เข้าเราก็ยิงได้ทีเดียวแบบนี้นะครับ เลยปึ้ง ปึ้ง ปึ้งปึ้ง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แล้วก็ค่อยๆค่อยยิงนะครับยิงแบบ ทะนุถนอมนะครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
นี่นะครับแล้วเราก็ค่อยๆตีนะครับ
ศัตรูกำลังแอบโจมตีป้อม
เอื้อ please ไปไหน เอาตรงนี้ครับบัตเตอร์ฟลายกำลังจะตายเอื้อ นี่นะครับมากาก้าได้ไปร้านบัตเตอร์ฟลาย
We must act swiftly.
นี่นะครับที่เราก็จัดการ Lindis ได้นะครับได้ดีแล้วซิก็ได้ kill มาอีกแล้วนะครับ ซีนะครับกำลัง kill ไม่เสร็จนะ ICR ก่อนนะครับก็คือ skill ที่หนึ่งก็คือถ้ามีตัวไหนนะครับแอบอยู่ในพุ่มไม้เราก็จะได้รู้นะครับว่ามีตัวไหนเนี่ยแอบเราอยู่ นี่นะครับเขาเป็นเหมือนซีเลย ซีไม่กลับหรอกเพราะว่าซีเลือดยังเลือดเยอะอยู่ครับ ข้อดีของอลิสไม่ใช่ข้อดีของ Lindis นะครับก็คือถ้าตีโอ้โหมาโคตรไว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ได้คิวอีกแล้วนะครับ ซีก็ลาดเหมือนเดิมนะครับนี่นะครับถ้าเราตี2ทีมันจะขึ้นแบบนี้ครับถ้าตีครั้งที่3เนี่ยก็จะ damage แรงกว่าปกติด้วยนะ เป็นไงล่ะฮ่าฮ่า แล้วก็สามารถสั่งพันทางนี้ได้เลยนะครับ ถือว่าแม้ถ้าเดนนิสไม่ใช่ถ้า Lindis นะครับมันอัปเกรดให้แบบ คือเรียกอะไรไม่ใช่ระวังระวัง ระวัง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 เลยระวังเลย ระวังเลยน้องตัวน้อย I C R ก่อน โตไว้ดีนะ นี่นะครับความเก่งมียังไงโอ้โหอีตัวนี้ ไอมากาก้าบุ้ม แล้วว่าไปทำไมก็ไม่รู้นะครับ บุ้ม จะบุกเลยเหรอ
Pierce the veil. An ally has been defeated.
มันมาบุกมันมาตีเอือกที่โดนครับ มากาซีโดนพิษมากาก้านะครับก็เลยตายนะครับ บอกเลยว่า มากาก้า สุดยอดนะครับ ความแบบคือมันเป็นตัวตลก หน้าตาไม่น่ากลัวหรอกครับ แต่คือความสามารถของมันก็คือมันทำให้ติดพิษมันก็เลยแบบ ยากนะครับมันทำให้ติดพิษด้วยนี่ วิเศษเลนล่างมีออโต้พุท นี่นะครับคือวิเศษนะครับก็วิ่งละลายเลยนะครับไปอาริซี วิ่งแบบละลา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  เพิ่งรู้นะครับ ออกโตพุทตัวใหญ่ขนาดนี้แต่ยังกลัวอีกอะ คือแบบออกโตพุทไม่ได้กลัวแล้วนะ ออกโตพุทนะครับกลัวเราทั้งที่ตัวคือแบบ ใหญ่มาก ต้องกลับป้อมก่อนไหม อุ้ยซีจะไปเลนกลางนะครับ ตอนนี้ซีก็ฆ่าเยอะสุดอีกแล้วโอ้โห เห็นมาคาค่า เห็นไอ้มาคาค่า ไอ้มาคาค่า ไอ้มาคาค่านะครับไอ้มาคาก้า ไอ้มาคาก้านะครับก็เรียกได้นะครับ ทำยังไงดีคะ นี่นะครับที่ไปใช้อันติแต่ไม่เป็นไรนะครับอันติมันครูดาวไว้เนาะ11 วิแล้วนะครับ ถ้ามันแบบว่าประมาณ5 วินี่คือซีบอกใครทำได้คืองงอ่ะ บอกเลยว่าถ้าได้ก็1 วิ1ปึ้ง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 ลงรัวๆเลย เลนกลาง ตอนนี้นะครับเรากำลังได้เปรียบอยู่นะครับ ใจร้อนนะ นี่นะครับเลนดิสมันโกงนะครับมันไม่ได้โกงขนาดนั้นแต่คือแบบ มันมี skin ให้แบบต่างๆนั่นนะคะ บวกกับซีอันนี้นะครับมีโจมตีไวมันก็เลยแบบโจมตีไวด้วย นี่นะแล้วก็เจอตอนนี้ครับจะเจอยอน ซึ่ง ล้อเลี้ยวไปบน อีก4 คนมากาหัง อันนี้ถ้ารับมือกับมากาก้าไม่ไหวคือไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะทุกคน ก็จะโหดเกิน นี่นะครับแล้วเราก็ตีเลยนะครับ นี่ครับ ไปทุกคน ต้องเหมือนซีสัมผัสได้อะไรที่อยู่ในนี้เลยทุกคน ไม่รู้สิ เดี๋ยวจะ คิดเองก็ได้นะครับ นี่นะเราจะตีแล้วนะครับ แล้วเพื่อนก็ตีแตกนะครับตอนนี้พี่เซนก็ได้อยู่หน้าสินะครับแต่พี่เซนก็ไม่ค่อยใช้ skill ที่สองปกป้องสิเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นอาริสเวอร์ชันไหนเนี่ย นี่นะครับ แต่เวอร์ อาริสเวอร์ชันนี้ดีนะ ไม่ดีละ ไม่ดีแล้วโคตรไวเลย นี่นะครับ คือความดี ของไอตัวแกร็กนะครับก็คือ skill ulti มันเนี่ยคือสามารถดูดได้นะแล้วก็ทำให้เพื่อนที่อยู่ข้างๆเราสามารถโจมตีได้แบบจริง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 ได้นะครับเหมือนเมื่อกี้นะครับคู่หัวแสนร้าย ร้ายมากเลยนะร้าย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  พลังโจมตีสองบวกพลังโจมตี2บวกพลังโจมตี100มันต่างกันยังไงนะ โบนัสพลังโจมตี ตอนนี้นะครับบ้านเรากำลังถูกโจมตีนะเราก็เลยต้อง ตีป้องกัน แล้วเราก็เดี๋ยวเราก็รอให้อันนี้ครับป้อมเรามันฟื้นฟู บอกเลยว่า คือเลนที่ถ้าใครลองใช้ก็คือแบบ จะรู้ว่ามันดีสักแค่ไหน อุ๊ยอยู่ นี่นะครับสินะเขาก็รีบวิ่ง อุ้ยไม่ไหวแล้ว แบบนี้โกงเกิน ทุกคนอันนี้นะครับคือแบบ ฟลอเรนติโนนะครับพยายามต้านแต่ตอนนี้ก็ต้านไม่ไหวแล้วครับ โดนหน้าไปเต็มๆเลยนะครับนี่บอกเลยว่าน่าเบื่อมาก ตอนนี้นะคะสินะครับก็รู้สึกว่า มันรู้สึกว่าตอนนี้เรากำลังจะแพ้แล้วนะครับอลิสมีสมุดเขียวนะครับคือพิเศษนั่นเลย สมุดเขียวบอกเลยว่ามันแพงมากเลยนะเนี่ย อันนี้สายเวทด้วยนะเนี่ยพลังเวท โอ้ไม่ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ซีทำคลิปแบบนี้อีกต่อๆกันไปด้วยนะครับบ๊ายบาย